เออโอ้ยช่วงนี้รู้สึกเวียนหัวมันหมุนบ่อย
แม่แม่แม่เป็นอะไรหรือเปล่า
เป็นอีกแล้วไม่รู้เป็นอะไร
เลยแม่
ไม่ได้ไหวหน้ามืดเวียนหัวไม่รู้สึกเหนื่อยง่ายทุกวันเลยรู้มันหมุนบ่อยๆเหมือนเลือดแม่ไม่ค่อยดี
แม่หน้าซีดอีกแล้วแม่ไม่ไหวก็นั่งพักผ่อนก่อนเถอะนะคุณลุงคะแม่บอกว่ารู้สึกไม่ค่อยดีเลือดไม่ดีหนูอยากซื้ออะไรไปให้แม่ดีคะคุณลุงช่วยแนะนำหน่อยค่ะ
เออ อาการแบบนี้น่าจะเป็นเพราะเลือดจางนะ นี่เลยหนู ลุงแนะนำ เคโอ ผลิตภัณฑ์ดูแลเลือด มีสารอาหารครบ ช่วยบำรุงเลือด <coughs> ให้แข็งแรง
ขอบคุณมากนะคะแม่คะหนูซื้อ เคโอ มาให้ดูที่ร้านบอกว่าช่วยดูแลเลือดได้ดีเลยทีเดียวเลยนะ
โอเคโอช่วยบำรุงเลือดเลือดจางเลือดเวียนหัวมันหมุนดีจังเลยลูก
เลยแม่
รู้สึกดีขึ้นมากเลยนี่แหละเคโอดูแลเลือดครบจริงๆ
ดีจังเลยแม่
เคโอ ผลิตภัณฑ์ดูแลเลือดครบถ้วน ช่วยบำรุงเลือดลดอาการเวียนหัวและอ่อนเพลียให้คุณพร้อมกลับมาดูแลคนที่คุณรักอย่างเต็มที่ เคโอ เพื่อสุขภาพเลือดที่ดีของคุณ